ชุดเครื่องมือชุดหลบวาล์วหัวลูกสูบใช้กับสว่านแท่นแล้วก็แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยง แล้วก็ตัวถอดลูกปืนแขนข้อเหวี่ยงแล้วก็ฆ้อนทองเหลืองแบบอัดข้อเหวี่ยงนะครับชุดนี้ของลูกค้า จังหวัดสุราษฎร์อำเภอเวียงสะนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับเป็นชุดชุดนี้นะครับชุดหลบวาล์วหัวลูกสูบใช้กับสว่านแท่นนะครับจะมีปากกาสองชั้น ดอกหลบวาล์วแบบจับลูกสูบหลบวาล์วแล้วก็วัดองศาเข็มญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีชุด แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงไดอัลเกจแล้วก็ตัวเกจนะครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็แบบอัดข้อเหวี่ยงนะครับ ชุดแบบอัดข้อเหวี่ยงแล้วก็ฆ้อนทองเหลืองเอาไว้เคาะนะครับเคาะชิ้นงานแล้วก็ ตัวถอดเครื่องมือแขนข้อเหวี่ยงนะครับ ตามนี้นะครับอำเภอเวียงสะครับ ก็ช่องทางการติดต่อ ทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างนะครับเบอร์โทร ไลน์แอดจะเป็นอู่ช่างตี๋นะครับ มีตัว ยู ด้วยนะครับแล้วช่องทาง YouTube Facebook ติดต่อตามนี้เลยนะครับ เครื่องมือพิเศษต่างๆ แบบจับฝาสูบทำวาล์ว แกนปาดบาววาล์วชุดเจียบาววาล์วดูดจานไฟดูดเข้าเหวี่ยงเข้าแข็งเครื่องติดต่อร้านเพจอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ